สมัยนี้ก็กาล่อนปิ้นป้อนนะครับอ mm ืม hmm. กาล่อนปิ้นป้อนรับปากจะให้เขายกมือเลือกตัวเองเป็นนายกนะครับ mm hmm. พอเขาเลือกเสร็จก็เป็นไงถีบเขาลงไปนะครับแบบที่ชัยวุฒิภักพลังประชารัฐพูดคือสมัยนี้แม่งเอาตัวรอดนะคือกาล่อนปิ้นป้อนเสียสัตว์ต่างๆได้ความการล่นโกหกตอแหลเป็นสันดานต่างๆก็เป็นเรื่องปกติในสังคมไทยเพราะนั้นพี่น้องประาชาชนนับแต่วันนี้เป็นต้นไปนะฟังพี่เดพูดนะนะ อย่าเป็นคนซื่อสัตย์อะไรมากนะเอาซื่อสัตย์พอสมควรแล้วกันนะครับอย่าซื่อสัตย์มากนะเพราะคนสมัยนี้ถ้าไปซื่อสัตย์เขามากถึงเวลาก็ต้องน้อยใจฮะอย่างพี่เสรีพิสุทธิ์เนี่ยขออนุญาตเอ่ยชื่อพี่นะเพราะผมก็สนิทกับพี่เขาอย่างพี่เสรีพิสุทธิ์เนี่ยแกก็เป็นคนซื่อสัตย์มาก่อนเป็นพอบอตรเป็นวีรบุรุษนาแกแกก็ไปดูแลไปช่วยเหลือรับใช้พรรคเพื่อไทยทักษิณชินวัตรอะไรต่าง สุดท้ายเป็นไงความดีห้าสิบเอ็ดปีทักษิณอุงอิงแม่งยังไม่เห็นหัวเลยมันก็เป็นบทเรียนอย่างกรณีพี่เสรีเนี่ยก็น่าสงสารนะครับน่าเห็นใจท่านนะแลวท่านก็อายุเจ็ดสิบห้าแล้วท่านดูแลมาห้าสิบเอ็ดปีดูแลทักษิณดูแลยิ่งรักแล้วก็ดูแลน้องอุงอิงนะนายกคุณหนูเนี่ยแต่สุดแ,แต่สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเป็นไงต้องร้องเพลงแต่สุดท้ายพี่เสรีก็ไม่ได้อะไรเลย พี่แกเขาต้องน้อยใจธรรมดาใครแม่งจะไม่น้อยใจเพราะแหละเพราะดูแลมันต้องห้าสิบเอ็ดปีตำแหน่งอะไรก็ไปให้กูเลยแทนไหนบอกจะให้กูไปทำงานเป็นรองนายกดูแลตำรวจดูแลยาเสพติดมั่นคงนะนะก็เป็นการหลอกกันเล่นหรือเปล่าเหมือนเพลงเขาร้องหลอกกันเล่นหรือเปล่าหลอกกันเล่นหรือเปล่าพี่เสรีต้องร้องเพลงนี้นะครับผมเห็นพี่แกตั้งโตแล้วเราก็ เข้าใจและเห็นใจนะเพราะว่าอะไรโอ้โหดูแลรับใช้ตอนที่จะจัดตั้งรัฐบาลก็พูดแซะพักก้าวไกลอะไรต่างว่าเออนะออนะครับอ,อ,อายุยังน้อยอะไรงไงก็เดี๋ยว่อยว่าเป็นฝ่ายค้านไปก่อนอะไรต่างทัวลงแกก็ไม่ว่าอะไรพอต่อมานะครับพอต่อมาก็อาพอร่วมรัฐบาลแกก็เชียร์แกก็สาพูดนะครับรับเกิดมาเพื่อรับใช้เพื่อไทยสุดท้ายเพื่อไทยไม่ได้ ตอบแทนอะไรพี่เขาเลยซึ่งมันธรรมดาครับคน,นต้องน้อยใจแล้วคนแก่อย่างพี่เสรีเจนะ็ดสิบห้าแล้วแลแกก็มีให้ใจกับเพื่อนให้ใจกับทักษิณเป็นรุ่นน้องไปอะไรต่างๆให้ใจกับยิ่งรักนะอยู่ต่างประเทศหนีคดีหัวซุกหัวซุนก็ไปเยี่ยมตั้งห้าครั้งฟังพี่พูดนะค่าคือบินก็ต้องจ่ายเองก็เดินทางไปดูใบตั้งห้าครั้งผมยังไม่รู้นะพี่ทักษิณพี่เสรีเนี่ยเดินทางไป ตั้งห้าครั้ง6ครั้งเนี่ยค่าเครื่องบินก็จ่ายเองหลายตังนะไปดูใบไปกลับเนี่ยนะก็แสดงให้เห็นว่าพี่เสรีนี่ก็มีความห่วงใยในน้องทักษิณแล้วก็น้องปูนายกปูนะครับแต่สุดท้ายไม่ได้อะไรแต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลยมันก็ต้องน้อยใจก็เป็นกําลังใจให้พี่เสรีนะครับนะครับเป็นกําลังใจนะครับในฐานะที่เรารู้จักกัน แล้วพี่เสรีก็เป็นคนมีน้ำใจสมัยผมทะเลาะก,กับเต้มงคลกิจเนะี่ยพี่เสรีเนี่ยเป็นคนโทรหาผมนะบอกว่าน้องเดชามาหาพี่นะเดี๋ยวมาร้องเรียนที่พี่เลยร้องเรียนเรื่องไอเรื่องอะไรว่าไอเต้มงคลกิจอนะ่ะตอนก่อนนี่ข่มขู่ผมเนี่ยแกแกโทรมาเองนะครับผมไม่ต้องโทรหาแกนะนะครับผมก็สนิทกับคนใกล้ตัวของพี่เสรีคนหนึ่งนะเป็นด็อกเตอร์ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับนะชื่อด็อกเตอร์หญิงนะฮะ ก็สนิทกันอะไรต่างๆนะครับก็เป็นเป็นเพื่อนสนิทกันนะคราเขาก็เป็นคนสนิทของพี่เสรีแต่พี่เสรีก็โทรมาเลยน้องเดชาไทยจะลังแกน้องก็มาร้องที่พี่ผมก็ไปร้องกับพี่เสรีตอนที่แกเป็นประธานการมาที่การปรปรชนะครับก็ไปร้องเต้ม,มงคลกิจอนะเรื่องมาข่มขู่ผมนะ่ะเดี๋ยวนะครับจะพาไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อะไร,ะะไรต่างๆนะจนต่อมาผมก็ไปดําเนินคดีไปแจ้งกองปราบสุดท้ายก็สารจําคุกเต้มงคลกิจรอการลงโทษ คือ,คอ,คอพี่เสรีในกาเป็นคนดีน่ารักนะด้วยความเคารพนะอันนี้ผมพูดจากใจเลยแล้วเนี่ยแกก็ต้องมานั่งถแถลงข่าวแล้วก็บอก5้าสิบเอ็ดปีดูแลทักษิณดูแลตระก,กูลชินวัตรดูแลอุ้งอิงดูแลน้องปูขนาดน้องปูนายกปูยังเรียกน้องสาวเลยนะแกช่วยเหลือแกอะไรต่างนะครับไปอยู่โรงพยาบาลชั้นสิบสี่ก็ไปเยี่ยมตั้งสองครั้งขออะไรก็ให้หมดครับ นะคุณหญิงอ้อขอตำ,ตำแหน่งตำแหน่งอะไรแกพูดนะจะเอาผู้บัญชาการอะไรแก,แกจัดให้หมดครับนะใครขออะไรก็ให้หมดนายกปูขอก็ให้ทักษิณขอก็ให้คุณหญิงอ้อขออะไรก็ให้จันสองลาขอให้หมดแต่ปรากฏดันไปลืมพี่เสรีซะพอเป็นใหญ่เป็นโตเป็นเนจ้าของพรรคเพื่อไทยลูกสาวคุณหนูอุ้งอิงเป็นนายกดันลืมคนที่ซื่อเสรีพิสุท นะครับชื่อไหนก็ลืมได้ดันลืมชื่อนี้เพราะดูแลช่วยเหลือกันมาห้าสิบเอ็ดปีใครจะไม่น้อยใจอ่ะต้องร้องเพลงน้อยใจนะครับพี่ก็ต้องน้อยใจไปคิดว่าแกมีเสียงเดียวได้ไงอ่ะนะครับแกไม่เหมือนพักใหม่ๆนะพวกนั้นต้องการผลประโยชน์แต่พี่เสรีดูแลกันมาห้าสิบเอ็ดปีถ้าร้องเพลงแล้วก็ต้องร้องเพลงว่าสิบหกปี แห่งความรั้งลังหลังหลังรังทั้งรักทั้งชังและขมขื่นนะครับก็ขออนุญาตร้องเพลงของสุรพลสมบัติเจริญเพราะว่าพี่เสรีนแกเป็นคนรุ่นเก่าแล้วสิบหกปีแห่งความรั้งรั้งังหลังหลังทั้งรักทั้งชังและขมขื่นนะครับทวะนั้นเป็นธรรมดาที่พี่เสรีแกต้องตั้งโตะแถลงข่าว ผมอยากจะให้พี่เสรีกแกแฉแม่งทุกวันเลยแฉไปแฉมาไม่มีรูปผมไม่ติดอยู่ด้วยแลวหลไรจุดจบพวกกอะไรอะไร,อะไรนะ่ะนะนะพี่เสรีก็เอารูปผมไปส่งให้ใครนะส่งให้ทีมงานคุณทักษิณหรือเปล่าไหรล้นนะครับนะนะครับผมกระแซะคุณศรีสุวรรณอ่นะผมนะผมเรียกศรีสุสวรรณว่านักร้องเงินติดรัวนะนะครับพี่เสรีแกก็ซัดสะล่วงยุบสมาคมไปแล้วอ่ะนะ เมื่อเช้าให้สัมภาษณ์สํานักข่าวพีบีทีวีก็มาสัมภาษณ์เมื่อวานสํานักข่าวเนชั่นมาสัมภาษณ์ผมบอกนะคนอย่างเสรีพิสุทธิ์เนี่ยนะครับนะคนอย่างพี่เสรีเนี่ยลองจะดําเนินคดีกับใครนะลองจะเล่นใครนะแม่งล่วงทุกรลยนะครับนะักนะการเมืองแม่งก็ล่วงเพื่อนผมก็ล่วงไปแล้วนะครับไม่ต้องเอ่ยชื่อฮะพ้นจากความเป็นสอสอแล้วก็โดนคดีหมิ่นประมงประมาทเนี่ยคือแกเล่นใครแล้วแกล่วงแกแกหาหลักฐานแก่งแล้วแกเป็นคนละเอียดละออ นะวีรบุรุษนาแกเลีแกเล่น,เล,นเล่นล่วงวันนะี่ะเพราะนั้นทักษิณเนี่ยผมว่าล่วงนะองค์อิงผมว่าไม่รอดเพื่อไทยเนี่ยผมว่ามีโอกาสยุบนะครับมีโอกาสยุบนะดูจากผลงานที่เนี่ยดูจากอา่อเขาเรียกไฟดูการผลการชกที่ผ่านมาถ้าเปรียบเหมือนบวยอ่ะผมว่าแม่งติดคุกกันหมดอนะ่ะพี่เสรีบอกว่าเนี่ยถ้าผมเปิดมานะชั้นสิบสี่เนี่ยโรงพยาบาลตามมํารวจแม่งติดคุกกันหมดเพราะฉะนั้นเราจะดูอีพีสองว่า นะครับนะนะครับว่าเสรีเนี่ยจะเปิดอีพีสองไหมและจะเอาทักษิณเข้าคุกไหมเอาอุ้งอิงตกเก้าอี้ไหมยุบพักเพื่อไทยหรือไม่เราดูนะว่าแกจะทําอย่างที่แกพูดไหมเพราะแกบอกแกถอยไม่ได้แล้วตอนนี้ให้พักเพื่อไทยโทรมาง้อนะบอกเอาตําแหน่งไปเลยครับพี่เสรีแกบอกว่ามันไม่ได้แล้วมันท o เล t e ทุเ a y มันสายเกินไปแล้วที่จะกลับไปเป็นรองนาย,ยกดูแลสํานักงานตารวจแห่งชาติหรือความมั่นคงตอนนี้ครับ,รบ,ล,บ,นะล,บลบอย่างเดียวนะพี่เสรีแกบอกนะว่าแกนี่แกลบลบอย่างเดียวนะพี่เสรีก็บอกแกไม่เคยโกหกไม่เคยผิดคําพูดก็แสดงว่าสิ่งที่แกพูดนั้นแกจะไม่ตบัดสัตว์นะแกจะไม่ตบัดสัตว์แล้วแกจะลบอย่างเดียวนะ EP สองแกจะแฉเรื่องอะไรคอยติดตามค่อยๆปล่อยของไปเพราะนั้นทักษินฟังอยู่อุ้งอิง นายกคุณหนูฟังอยู่พักเพื่อไทยถ้าฟังอยู่ไม่ต้องโทรอดีสอนก็ไม่ต้องโทรไ,ไปหานะไม่ต้องไปกันแนะกันแหนนะครับว่าแกแล้วนะอีกไม่นานก็ตายแล้วอะไรนะไม่ต้องไปกันแนะกันแหนพี่เสรีนะแกไม่กลับไปอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปกันแนะกันแหนะวราแก่แล้วอีกไม่นานก็ตายนะถ้าผมเป็นพี่เสรีผมจะสวนไปยังอดีสรว่า <laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่ามึงกับกูใครจะตายก่อนครับ นะครับก่อนแกตายนแกเจ็ดสิบห้าเดออกกำลังกายทุกวันพี่เสรีเนี่ยผมติดตามอยู่แกใส่เสื้อแขนสั้นเดินสวนลุมเดินอะไรต่างเนี่ยนะครับนะเนี่ยอดิสอนบอกเจ็ดสิบห้าแกแล้วเดี๋ยวก็ตายแล้วนะถ้าผมเป็นเสรีพิสุทธิ์ผมจะสวนอดิสอนกบเดี๋ยวก็รู้ว่ามึงกับกูใครจะตายก่อนกันเพราะอดีสอนก็แก่เหมือนกันเสรีพิสุทธิ์ก็แกนะฮะเดี๋ยวก็รู้ใครแม่งตายก่อนกันผมเชื่อว่ายิ่งมาแดกดันนะแดกดันเสรีนะเดี๋ยวไปดูละ เดี๋ยวแม่งร่วงเป็นร่วงเป็นใบไม้นะครับนะแล้วตอนนี้ศัตรูแม่งก็เยอะแลวพรรคเพื่อไทยเนะี่ยอุงอิงทักษิณเนี่ยศัตรูบานชวนหลีกภัยนี่ก็ถือว่าศัตรูนะนะเพราะประชาธิปิัต์อุดมการเดิมนะตั้งแต่สมัยโบราณนะั่นคือการต่อต้านระบอบทักษิณมองว่าเป็นระบอบที่เห็นแก่ตัวภาคใต้ไม่เลือกอ,อพรรคพวกทักษิณ อ๋อโอเคไม่ดูแลภาคเหนือเลือกดูแลอีสานเลือกดูแลที่ไหนเลือกกูดูแลที่นั่นซึ่งชวนหลีกภัยบอกโอ้โหกูรับไม่ได้ครับลุงชวนบอกกูรับไม่ได้มึงจะมาเป็นเซลล นะเซลขายของให้ตระกูลเชนวัตหรือมึงจะมาเป็นนายกอืนะคือถ้ามึงจะมาเป็นนายกของประชาชนที่ไหนเขาไม่เลือกมึงมึงก็ต้องดูแลเขาไม่ใช่ว่าเฮ้ยพักเพื่อไทยมาจากอีสานมาจากคนยากจนมาจากภาคเหนือดูแลเฉพาะคนจนคนรวยคนชั้นกลางไม่ดูแลไม่ได้นะครับระบอบทักสินมันอันตรายตรงเนี้ที่ลุงชวนแกบอกอะ เพราะฉะนั้นคนใต้เนี่ยเกลียดเข้าไส้นะฟังจากลุงชวนพูดนะคนใต้เกลียดเข้าไส้เกลียดพวกชินวัตรเพราะฉะนั้นแม้แต่คนเดียวก็ไม่เคยเลือกเลือกทุกพรรคยกเวน้นพรรคเพื่อไทยนี่ผมผมแปลคําพูดมาจากลุงชวนนะแต่ว่าเวลานํามันนาเสนออาจจะควรตีนหน่อยนะตามสไตล์ของพี่เด์สิ่งที่พี่เด์พูดเนี่ยแม่งคือเรื่องจริงอะแต่บางคนแม่งเข้ามาฟังแล้วแม่งกระดิ้นต่างๆคือแม่งคือเรื่องจริงคือคนใต้เนี่ยแม่งไม่เอาเลยชินวัตรเนี่ย คือมองเลยนะระ,ระบอบนี้แม่งเอาเปรียบระบอบชินวัตรนะแล้วก็เสร็จแล้วก็ตอนหลังก็มีคดีทุจริตคดโกงจำนำข้าวแรงต่างนะจนหนีคดีติดคุกอะไรต่างคือคือฟังจากพี่ชวนหลีกภัยแล้วเนี่ยไม่เอาชินวัตรเลยนะครับแล้วก็หาเสียงต่อต้านระบอบทักษิณมาตลอดนะทักษิณพูดแต่ละอย่างนี่ก็โคตรเวอร์เลยจรกระจอกสามจังหวัดชายแดนใต้โอ้โหแม่งไปไงนะทุกวันนี้หมดเงินไปปีละเท่าไหร่เป็นหมื่นล้านแสนล้าน แม่งยังเอาไม่อยู่เลยโจรกระจอกอะไรต่างๆเนี่พูดเว่านะนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะประชาธิที่ปรับเนี่ยเขาก็ไม่ยอมก็ศัตรูแล้วครับไหนจะต้องลุงป้อมเลยครับบ้านลอยต่อครับอันนี้ฝังแค้นลุงป้อมนะแล้วลุงป้อมเนี่ยแรงเข่าลึกๆนะในวงการเมืองที่ผมได้ทราบมาเมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาสได้ทราบมาเขาบอกลุงป้อมเนี่ยนะพักแกเนี่ยเต็มไปด้วยอะไรมือปราบนะครับทีมสอยนะสไนเปอร์พร้อมครับ นะดาวเด่นแม่งหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นใครครับเรืองไกลครับมือสังหารนายกเอานายกหนุดคดีมากี่คนแล้วครับนะครับเอานักการเมืองใหญ่ๆต้องติดคุกติดตารางนะตัดสิทธิ์ทางการเมืองเยอะแยะนะครับนะนะครับเรืองไกลคนเดียวนี่ก็มือสังหารของลุงป้อมอ่ะนะแกชอบถ่ายคู่กับรถเบนซ์แกบอกว่ารถเบนซ์คันนี้ผู้ใหญ่ ดูแลให้เราก็ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่คนไหนนะแต่ตอนหลังแกก็เฉลยนะผู้ใหญ่คือเมียแ,แกนะไม่ใช่ลุงป้อมส่วนพี่น้องประชาชนจะเชื่อหรือไม่เชื่อคือนักร้องเรียนทุกคนเนี่ยแม่งมีต้นทุนมีค่าจ้างถึงแม่แม่จะบอกว่าผมทําในฐานะประชาชนผมไม่ได้ทําในฐานะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะแต่เป็นที่รู้กันนะนะงานแต่ละงานเนี่ยค่าจ้างแม่งต้องห้าล้านสิบล้านหรือยี่สิบสามสิบล้านไม่มีคําฟรีหรอก นะเชื่อพี่เด์พี่เดก็ออพอรู้จักนะักการเมืองอยู่บ้างนะที่เป็นเอฟซีเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกพี่เดไอ้พวกที่รับจ้างร้องเรียนเนี่ยจนนายกตกเก้าอี้นะหัวหน้าพักเดี่ยงมันได้ค่าจ้างเป็นสิบล้านนะนะครับนอกจากได้ค่าจ้างเสร็จมันก็ได้เป็นการมาที่การได้เป็นบอร์ดเป็นอะไรต่างคือคือคนพวกนี้มัน,ม,นมันได้ค่าจ้างมันเป็นมืออาชีพทุกคนอะแต่ผมไม่ได้บอกว่าใครนะ เดี๋ยวแม่ก็จะมาฟองกูหมิ่นประบาทคือไม่มีของฟรีหรอกของฟรีหาเลยของฟรีก็คืออะไรตายฟรีไอ้พวกที่นักร้องหิวแสงเนี่ยมันก็มีอยู่บ้างที่เราเห็นเนี่ยนะครับนะพวกหิวแสงก็มีเช่นวันๆไม่ทำหาแลวมีข่าวอะไรมาก็ตัดตัดข่าวจากหนังสือพิมพ์ตัดข่าวจากโซเชียลแล้วก็แนบเอกสารฉบับหนึ่งแล้วก็แจ้งหมายข่าว วันๆก็ไปยื่นร้องที่นั่นที่นี่แม่งไม่มีใครติดคุกไม่มีใครหลุดตําแหน่งเลยไอ้พวกนี้ก็คือพวกหิวแสงนะเราจะเห็นว่าเปิดมาอ๋อไอเฮียนี่อีกแล้วนะก็คือหิวแสงประจาหลักฐานไม่มีข้อมูลวงในไม่มีเลยวันวันหนึ่งก็แบบอ่มามอเช้ามีข่าวมาก็ตัดมาปินจากโซเชียลมานี่แล้วก็วันนี้ก็ไปยื่นยื่นแม่งทุกวันน่ะเจ็ดวันเจ็ดเรื่องเจ็ดสีแม่งประเภทนักร้องสายลุง คือแม่งเสือกทุกเรื่องแต่ไม่มีใครใครต้องติดคุกอะไรเพราะมันเลยไอประเภทนี้เขาเรียกหิวแสงวันวันก็อะนะแล้วก็ติดต่อไปพักนั้นพักนี้อยากจะลงสสอบ้างอะไรบ้างเขาก็ไม่เอาเขาาก็มองว่าอะไรไอไอต้นทีมพวกนี้มีแต่พูดไม่มีใครเอาเข้าพักอะ่ะ นะครับเนี่ยแบบนี้ก็เยอะกเขาเรียก<ๆ>พวกหิวแสงวันๆเต็ไมไปหมดนะตัดกระดาษแผ่นแล้วก็ไปยื่นพี่น้องประชาชนก็ทําได้ไม่ยากเลยวันนี้ผมจะถอดถอนนายกอิงวันนี้ผมจะถอดถอนใครอะไรต่างๆทําได้หมดแม่งกระดาษเนี่ยเอากระดาษมีเครื่องพิมพ์เตอร์อันนึงถ้าไม่มีตังก็ไปตามร้านไอ้ร้านคอนมาพิมพ์มาแล้วก็ไปยื่นแจ้งหมายข่าวหน่อยนะครับคือพวกนี้แม่งเยอะแยะคือไร้สาระไม่มีหลักฐานไม่มีการสารหาอะไรเลยนะไม่เหมือนอย่างเรืองกายเรืองกายนี่แม่งมืออาชีพ นะไปค้นควา้าไปหาหลักถงหลักฐานนะเตรียมการไว้บางทีเตรียมการเป็นปีอะ่ะแม่งไม่อยอมมาเตรียมการวันถองวันน่ยนะครับนะเตรียมการมเป็นปีเลยเนี่ยนะพอเรียบร้อยพอได้รับคําสั่งจากนายปุ๊บฮัลโหล่องไกลจัดมันเลยอ่านะเออมันกินเหล้ากับกูแล้วมาเตะลุง เอาเงินของลุงไปซื้อเหล้าแล้วมากินเหล้าเมาพอเมาเสร็จแล้วก็เตะลุงนะแบบนี้เดี๋ยวลวุงไกรเขาจัดในหะ้ส่วนลุงไหนผมไม่รู้นะแต่ผมรู้อย่างนะครับว่ามีคนมาเอาเงินของลุงไปกินเหล้าพอหลังจากกินเหล้าเสร็จเมาแล้วก็เตะลุงอะ่ะใครก็ไม่รู้เมื่อวานเนี้ยนะครับอ,อะไรรอ,องเลขาอะไรไงของพรรคพลังประชารัฐเนะี่ยเขาให้สัมภาษณ์แม่งฟังและเห็นภาพเลย ก็เปรียบเหมือนว่าก่อนเลือกตั้งเนี่ยมึงมาเอาตังของลุงไปแล้วมึงก็เอาไปค่าใช้จ่ายในการลงสมัครรับเลือกตั้งค่าใช้จ่ายค่าอะไรต่างๆเนะี่ยส่วนค่าใช้จ่ายจะมีค่าซื้อเสียงหรือไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจก็คือว่าาสมมุติว่าคุณจะลงสสคุณก็มาขอเงินลุงสมมุตินะอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะไปขอลุงว่าเอาสักสามสิบล้านอ่ะไอ้น,นี้มึงมีโอกาสได้มากมึงก็ไปเอาไปห้าสิบเจ็ดสิบอะไรก็ว่าไปพอมึงได้เป็นสอสเนี่ยเงินก็ของลุง นะพอเกณฑไปเป็นสอสอเรียบร้อยแล้วเอา้ามึงกลับไปไงนอกใจลุงแล้วก็เสร็จแล้วนะไปอยู่กับพักรัฐบาลแล้วก็ถีบทิ้งลุงทิ้งลุงไว้ในป่านะครับนะจนเป็นที่มาของคําว่าคนในป่าลุงก็ต้องอยู่ป่าคนเดียวนี่ครับเงินที่ใช้ในการลงเลือกตั้งก็เงินของลุงแหล่งข่าวที่ผมได้ทราบมานะพอได้เป็นสอสก็เป็นไงนะครับกรเปียบเหมือนเมาอะนะครับ คือแทนที่เตะลุงก็เตะลุงทิ้งก็แบบไม่เอาแล้วไปรวมตัวกันแล้วก็ไปอยู่กับพรรครัฐบาลน่ะนะครับอันนี้คือสิ่งที่นี่เขาแปลมานะครับแล้วสิ่งที่ผมได้มาเพราะเพราะได้ข่าวว่าลุงแม่งก็ตังเยอะลุงบ้านในป่าเนี่ยตั้งแต่ปฏิวัติมาน้องชายปฏิวัติมาเนี่ยโอ้ยอยู่มาแปดปีเนี่ยโอ้โหตังแคเยอะนะลุงเนี่ยแกถูกหวยแล้วถูกหวยอีกถูกหวยอีกถูกถูกหวยอีกนะครับนะครับนะอ่ะ ตอนเลือกตั้งเอาตังลุงไปพอได้เป็นเป็นสอสอนะกลับไปแบบหักหลังลุงและให้ทิ้งลุงอยู่ในป่าคือสัจธรรมแม่งไม่มีอะไรหรอกครับแม่งเป็นอย่างเงี้ยเอาคนที่แม่งไม่มีอุดมกณ์มารวมกันมันก็อยู่กันได้ด้วยแหละผลประโยชน์เรื่องแม่งมีอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรเลยนะการเมืองไทยในแม่งไม่มีไม่มีอะไรบางคนบอกซับซ้อนซับซ้อนหาไม่มีหาอะไรเลยเรื่องผลประโยชน์ล้วนเพียงแต่ใครเผลอก็แม่งหักหลัง หันหลังไม่ได้แม่งแทงเลยนะแทงเลยถือมีดสองเล่มเลยพูดง่ายนะถือมีดสงคมไทยเดี๋ยวนี้บม่งใจร้อนกันเล้วเกินใจร้อนเนี่ยก็แทงแม่บ้านตายเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยู่ในหมู่บ้านเวลาทะเลาะใครอย่าไปทะเลาะนานนะทะเลาะไปทะเลาะมาแม่งแม่งโมโหมากก็มีดแทงตายเลยดูข่าวเมื่อเช้าอยู่ดีก็ฆ่ากันตายแทงสิบเอ็ดแผลแผลเดียวก็พอแล้วแทงสิบเอ็ดแผลไอ้หมู่บ้านจัดสรรแม่งก็เวลาจะรับสมัครรอปภเนี่ย นะแปลว่ารักษาความปลอดภัยไม่ต้องเช็คประวัติหน่อยปรากฏไอ้คนเนี่ยไอ้คนไอ้ผู้ต้องหาเนี่ยแม่เพิ่งออกจากคุกมาข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนามึงเอาคนแบบนี้มาเป็นรปภได้ยังไงอะไอ้หมู่บ้านนี้ต้องไปเลิกจ้างไปสั่นรปภมึงไปหาคนที่มีประวัติฆ่าคนตายมาดูแลหมู่บ้านได้ยังไงนะไอ้ส่วนที่คนที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรทั้งหลายเนี่ยคนข้างบ้านอย่าไปทะเลาะกันเยอะรอปภอ,อย่าไปทะเลาะคำพูดอย่าเหยียดหยามเขา อย่าท้าทายสุดท้ายแม่ก็ตายหาเพราะฉะนั้นเวลามีเรื่องทะเลาะก,กันในหมู่บ้านเนี่ยถ้าเราดูแล้วมันจะเกิดอันตรายก็ไปแจ้งตำรวจแจ้งนิติบุคคล,ลต่างอย่าไปอย่าไปประทะหลีกยอมแพ้ถ้าชนะแม่ก็เป็นศพนะแพ้ก็เป็นผู้ต้องหาจําพ่เดไว้เลยนะทะเลาะก,กันในหมู่บ้านอนะ่ะเถียงกันไปเถียงกันมาชนะอ่านะเถียงชนะก็กลายเป็นศพไปอ่ะนะแพ้ก็เป็นผู้ต้องหานะนะ นะเถียงชนะเขาก็ไม่พอใจเขาก็ตัดแทงเราเราก็กลายเป็นศพส,ส่วนไอ้ไอ้ไอผู้แพ,พท้ที่เถียงสู้ไม่ได้ไดแม่งก็กลายผู้ต้องหาและสุดท้ายแม่งก็ต้องกลายเป็นเป็นนักโทษต้องติดคุกแล้วแม่งได้อะไรละ่ะแค่อ,อารมณ์ชั่ววูบฟังพี่เดพูดแล้วก็ช่วยกันพิมพ์ด้วยว่าเห็นด้วยกับพี่เดชไหมคําแนะนําพี่เดแม่งได้เรื่องใดราวไหมก็นะนะครับอืมนะครับเสียงเสืออะไรชัดไปนะครับบอกพี่เดด้วยนะบางทีกูก็ไม่ได้ดูหาเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดูก่อน ฟังเสียงชัดไหมครับเสียงเสืออะไรชัดไหมนะครับบอกพี่เดอานะครับชัดนะเนี่ยฟังแล้วก็ช่วยกันแชร์เิอเนี่ยพี่เดก็บอกทุกวันอ่ะอย่าไปเถียงกันดูเถียงไปเถียงมาเนี่ยคอยฝ่ายเถียงเขาเถียงไม่ได้แม่ก็เอาปืนเอามีดมาแทงตายหาไปผู้แพ้นะผู้ชนะกลายเป็นศพผู้แพ้กลายเป็นผู้ต้องหาติดกุ๊บแล้วแม่งได้อะไรกันนะพี่น้องครับนะช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับนะช่วยกันพิมพ์ด้วยเข้ามาดูพี่เดแล้วพิมพ์เสร็จแล้วก็แชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่ง กนะดเปิดการมองเห็นกดแชร์กดอ,อะไรต่างๆทําหาไรายได้ก็ทําไปกดๆไป,ไปนะครับอันนี้คือให้ความรู้นะบางคนทําตัวเป็นหัวเหมากูเป็นตํารวจกูเป็นอายการกูเป็นผู้อุกษากูเป็นนักการเมืองนะมึงจะเป็นอะไรไม่รู้แต่เราก็เถียงไปเถียงมาเขาดูแล้วเขาสู้ไม่ได้เขาออกป็ปืนมายิงมึงตายไปเพราะฉะนั้นมันก็จบแค่นี้ยไม่ต้องไปอวดอแบงหรอกอย่างบ้านผมเนี่ยใครถามผมเป็นทนายแล้วผมยังไม่บอกเลยแต่ส่วนใหญ่แม่งจะรู้เองเพราะเราเป็นคนดัง แล้วผมเนี่ยไม่ยุง่งกับใครเลยคนข้างบ้านใครมาปรึกษาคดีบอกมึงไปปรึกษาที่อื่นเลยเพราะว่าอะไรเพราะกูไม่อยากจะยุ่งอะไรกับคนในหมู่บ้านแต่งตั้งให้กูเป็นประธานหมู่บ้านบังกรรมการเลยกูไม่เอากูไม่อยากยุง่งกูเดินเดินอยู่มาเดี๋ยวแม่ก็ยิงกูบ้างแทงกูบ้างขาดกูไปเดินออกกาลังกายในวันดีคืนดีแม่งไล่แทงกันอีกคนมาซุกข้างหลังกูบอกมึงไปซุกข้างหาไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่ก็แทงกูทะลุไปถึงมึงนะเพราะว่าอะไรเราไม่อยากจะไปเสือกเรื่องของไทยอย่างบ้านผมเนี่ยรถข้างบ้านแม่ก็มาจอดหน้าบ้าน นะครับขวางหน้าบ้านเข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ปีนแม่งเข้าไปซะจนวันหนึ่งบอกโอ้ผมผมอายแทนแล้วครับพี่เดย์ไม่อายผมอายแทนครับวันดีคืนดีแม่งไปจอดจอดรถหน้าบ้านผมไปแมงถอยชนรถผมด้วยครับนะครับถอยชนเสร็จแล้วแม่งหนีเลยนะครับผมก็ต้องเรียกประกันมานะประกันก็มาเปิดกล้องวงจรปิดก็ไปดําเนินคดีกับมันมันก็มายกมือไหว้ผม คือผมไม่อยากยุ่งอะไรกับคนข้างบ้านรนะัะช่างแม่งต่างคนต่างอยู่ไปสบายๆใครไม่กูไม่เสือกเรื่องใครอะ่ะดีที่สุดนะมีอะไรก็ให้ตำรวจตำรวจเข้ามาจัดก,การไปนะ,ะเพราะฉนั้นชีวิตแบบพี่เดเนี่ยคือชีวิตแบบลูกทุ่งนะครับหมาเหมือกูก็เลี้ยงไว้ในบ้านถ้าบอกเห่าเสียงดังกูก็เลี้ยงไว้ในบ้านก็ปิดกระจกติดแอร์ให้แม่งอยู่ไปจบนะครับไม่ต้องไปทะเลาะอ,อะไรใครนะครับะนะนะนะครับ S <S <S เดี๋ยวเอาเนี่ยครับเรื่องการบ้านการเมืองเนี่ยเดี๋ยวเอาก่อนแล้วเดี๋ยวก็สลับไปอ่านะครับเรื่องพี่เสรีพิสุทธิ์ในตอนนี้กํลาลังแรงอ่ะหลายช่องก็ติดตามว่าพี่เสรีจะแฉอีพีสองอีีสามไหมพี่น้องประชาชนคิดว่าเสรีจะกล้าแฉไหมะนะครับนะจะแฉไหมมันเกิดอะไรขึ้นบนชั้นสิบสี่ทักษิณป,ป่วยจริงไหมหรือป่วยทิพซึ่งตอนนี้เขากลาลังดําเนินคดีกันอยู่ที่ปปชถ้าป่วยทิพมาก็รัมธตรมนียุติธรรมแพทย,ย์ใหญ่ตำรวจ อธิบดีกรมราชธรรมต่างๆแม่จะต้องเดือดร้อนหรือเปล่านะครับเพราะมีส่วนช่วยให้ทักษิณไม่ต้องติดคุกหรือเปล่าทักษิณป่วยจริงไหมถ้าป่วยไม่จริงหมอเมือแม่ก็ต้องติดคุกิดตารางกันไปอ่ะใครที่แม่เกี่ยวข้องก็ติดคุกคิดว่าเสรีจะกล้าแฉไหมล่ะนะ <c oughs> นะครับอืม <c oughs> นะนะครับ,นะรบว่าพี่เสรีจะกล้าแฉไม่ติดตามครับถ้าแฉมาขนาดนี้ก็ต้องไปให้สุดครับ นะ EP หนึ่ง EP สองเอาให้จบครับนะครับดูกันต่อไปนะผมก็ไม่รู้ว่าพี่ใครจะแฉะขนาดไหนนะผมก็ติดตามดูอยู่อะ่ะ